มีศัพท์ใหม่ในวงการวิดีโอมาเล่าให้ฟังนะครับ นั่นก็คือ VSR ครับ Video Super Resolution นะครับ เป็นเทคนิคใหม่ในการ upscale ให้วิดีโอนั้นมีคุณภาพคมชัดยิ่งขึ้นกว่าเดิม จาก 360 เป็น Full HD จาก Full HD กลายเป็น 4K แล้วคมชัด ข่าวนี้เกิดจากข่าว 2 ข่าวที่เกิดขึ้นในช่วงต้นเดือนมีนาคมที่ผ่านมานะครับ เริ่มจาก 1 มีนาคมก่อน 1 มีนาคมเนี่ย Nvidia นะครับได้ออกมาให้ข่าวว่าเขาออกอัปเดตไดรเวอร์นะฮะตัวที่เรียกว่า GeForce Game Ready Driver นะครับในรอบเดือนมีนาคมปี 2023 เลขเวอร์ชันคือ 531.18 มีของใหม่ที่อยู่ในไดรเวอร์ตัวนี้นั่นก็คือ RTX Video Super Resolution หรือว่า VSR เป็นเทคนิคใหม่ในการ upscale คุณภาพนะครับเพิ่มคุณภาพวิดีโอ โดยใช้พลัง AI ในการ upscale นะครับวิธีการแบบนี้จะเหมาะกับการรับชมวิดีโอผ่านทางหน้าเว็บเบราว์เซอร์นะครับคือวิดีโอที่สตรีมมาเนี่ยอาจจะมีข้อจำกัดเรื่อง resolution นะครับอาจจะมาแค่ 360 720 เทคนิคการ upscale ด้วย AI ตัวนี้จะช่วยให้คุณภาพของวิดีโอเนี่ยคมชัดมากยิ่งขึ้น ถึงแม้ความละเอียดจะเท่าเดิมก็ตามนะฮะซึ่งตอนนี้มีเว็บเบราว์เซอร์หลังจากที่ Nvidia ประกาศออกมานะครับเมื่อตอนต้นเดือน เว็บเบราว์เซอร์ที่รองรับก็คือ Chrome นะฮะกับ Microsoft Edge นะฮะซึ่งจะต้องทำงานผ่านการ์ดจอหรือ GPU GeForce RTX นะครับใช้ได้หมดซีรีส์ 30 ซีรีส์ 40 ก็ได้นะครับในอนาคตซีรีส์ 20 ใครใช้พวก 2060 อะไรเนี่ยก็จะได้อัปเดตไดรเวอร์แล้วทำฟังก์ชันนี้ได้ด้วยนะครับและต้องไปเปิดใช้งานในหน้า Setting ด้วยนะครับของ NVIDIA Control Panel นะครับเลือกระดับการปรับคุณภาพวิดีโอนะฮะ มีแบบ Upscale 1 ระดับ 2 ระดับ 3 ระดับ 4 ระดับสูงสุดน่าจะเป็น 4 ระดับก็คือ Upscale จากเท่าไหร่ก็ไม่รู้ละ720 หรือ 1080 ให้กลายเป็น 4K ก็คือดีขึ้น 4 เท่านะครับยิ่งเยอะยิ่งปรับระดับสูง ยิ่งกินแรง GPU มากขึ้น Nvidia นะครับอธิบายอัลกอริทึม VSR ตัวนี้ว่านะครับมันเป็นเทคนิคคนละเทคนิคกับการ upscale วิดีโอในภาพเกมแบบเดิม แบบเดิมเนี่ยเรียกว่า DLSS นะครับซึ่ง DLSS เนี่ยมันจะใช้วิธีลงไปอ่านค่า Engine ของเกม ว่าเกมเนี้ยใช้วิธีการประมวลผลภาพเกมเนี่ยด้วย Engine อะไร แล้วไป upscale ในหน่วยของ Engine ตรงนั้น ซึ่งมันจะเป็นพารามิเตอร์นะครับ ก็ไปใช้วิธีการเพิ่มตัวเลขตรงนั้น แล้วทำให้วิดีโอที่ได้เนี่ยมัน upscale ขึ้น แต่หลักการนี้มันไม่ได้ใช้กับเกม มันใช้กับวิดีโอที่เราดูเป็นวิดีโอสตรีมมิ่งดูผ่านหน้าเบราว์เซอร์ เพราะฉะนั้นมันจะไม่มีข้อมูลที่เป็น Engine มันจะมีแต่ข้อมูลที่อยู่ใน codec ใช่ไหมฮะ จุดแตกต่างตรงนี้เองทำให้ VSR เนี่ยใช้ข้อมูลจากเฟรมวิดีโอเลยนะครับว่าในวิดีโอนั้นบีบอัดมาด้วย codec อะไรก็ตาม ข้อมูลที่ฝังอยู่ใน codec ตัวนั้นนะครับ จะคำนวณภาพและให้มีความละเอียดในเฟรมถ้าดูภาพตัวอย่างเนี่ยเราจะเห็นว่าพอเป็น 1080p upscale นะครับมันก็จะมีรายละเอียดคมชัดประมาณหนึ่ง แต่พอเป็น RTX VSR จะเห็นว่าผนังของอาคารก่อสร้างเนี่ยนะฮะ detail ของ texture แผ่นอิฐแผ่นปูนบนผนังเนี่ยมันมีร่องมันมี ขอบเหลี่ยมมันชัดเจนยิ่งขึ้นนะฮะหรือวัตถุที่อยู่ไกลๆในภาพนะฮะส่วนโค้งส่วนเว้าเนี่ยอาจจะเห็นพิกเซลที่เป็นหยักๆโดยชัดเจน เส้นมันก็จะเรียบมากขึ้น รายละเอียดของของที่อยู่ไกลๆนะครับมันก็จะดูคมชัดมากยิ่งขึ้น นี่คือเทคนิคของ RTX VSR นะครับ ซึ่งถ้าใครมีการ์ดจอรุ่นใหม่ๆเนี่ยคุณก็สามารถเข้าไปอัปเดต driver ตัวนี้แล้วก็ไปปรับแต่งใน setting ได้นะครับ ล่าสุดนะครับทาง Microsoft นะฮะก็ออกมาบอกว่า ใครใช้ Microsoft Edge คุณก็จะใช้ฟีเจอร์ Video Super Resolution นี้ได้ด้วยแล้วนะครับ ตอนนี้นะฮะก็ถือว่าเป็นการอัปเดตอย่างทันท่วงทีเลยนะครับ และ Microsoft นะครับยังบอกว่าจะพัฒนาฟีเจอร์นี้นะครับ ให้รองรับกับ GPU แบบ Hybrid นะฮะไม่ว่าจะเป็น iGPU พวก GPU แบบที่รวมกับ CPU นะครับกับ GPU ที่เป็น GPU แยกนะฮะคือ GPU แยกทำได้อยู่แล้ว แต่ถ้าเป็นรุ่นที่เป็นควบรวมกันเนี่ยในอนาคตจะทำได้ด้วยนะครับ ซึ่งจะทำให้คุณภาพการดูวิดีโอผ่านเบราว์เซอร์ทำได้ดีกว่าเดิม ส่วนค่าย Intel ยังเงียบอยู่นะฮะ จริงๆ Intel เนี่ยเขามีทั้งตัวถอดรหัสและตัวถอด codec ที่เป็นฮาร์ดแวร์อยู่ในสเกลของเขาอยู่แล้วนะครับ คือคุณภาพมันดีอยู่แล้วนะฮะ แต่ทีนี้ต้องดูว่าทาง Intel เนี่ยอาจจะใช้วิธีเดียวกัน หรืออาจจะเป็นเทคโนโลยีคล้ายๆกันที่ใช้อีกชื่อหนึ่งแล้วนำออกมาใช้ในปีนี้ด้วยเช่นกัน รอดูครับ
ล้ำหน้าโชว์